สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับกับเฮียอัฐปีนี้กะปีใหม่เรียบร้อยเพื่อนจังใดก็สวัสดีปีใหม่กันพร้อมๆกันครับมาพ้ออัดเที่ยวใดก็ต้องพ้อ รถต่ำแสนครับมือนี้มีรถรุ่นใดแน่เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel กะสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องกับปีใหม่เด้อปีงูปีทองครับปีนี้ปี หากก็ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับกะจังใดก็อย่าลืมกด Subscribe ให้อาด้วยครับกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel ครับปีนี้กะ ให้ทุกคนเฮงๆรวยๆด้วยครับพี่น้องอ่ะมาพ้อกันแล้วต้องมาพ้อ รถตามแสนครับเตรียมเอาไว้ครับกับเบอร์โทรเบอร์เดิมเบอร์เก้าครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ แปด แปด แปดเฮียอัฐรับเองแน่นอนครับเป็นเบอร์เฮียอัฐครับหาโทรบ่ติดอย่าพึ่งใจฮ้อนครับกะค่อยๆโทรนะครับพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อกะบ่ได้รับสายครับกะบ่เป็นหยังครับพี่น้องจังไดกะฝากไว้มาคันแรกเลยพี่น้องเห็น หลายคนถามหาครับกับรถตอนเดียวทำมาหากินเอาไปครับนี่ลูกค้าเอามาเทิร์นสดสดร้อนร้อนๆบอกเลยว่ามือเดียวแน่นอนบอว่าสองเก่าครับรถ มือเดียวจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับบอกว่าเอาบอกราคาก่อนพี่น้องราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องบอกเลยว่าได้รถ นี่เฉพาะตู้อ่ะมาเบิ่ง สี่หมื่นเก้าพัน ได้หยังพี่น้อง เป็นมิตซูบิชิปี สองห้าห้าสี่พี่น้องเดี๋ยวจะรีวิวชัดๆเด้อพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี ท่วงมาหลายคนว่าให้รีวิวชัดๆครับนี่รถคันนี้เดิมเนี่ยบางเดิมครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งรอบๆครับกับเงิน สี่หมื่นเก้าพัน ได้ตู้เฉพาะตู้ติดไม้ สองหมื่นห้าพัน ลบ สี่หมื่นเก้าพัน ออกเหลือ สองหมื่นสี่พัน ครับพี่น้องนี่คุ้มแน่นอนสำหรับรถทำมาหากินภายในสะอาดครับคันนี้เบิ้งก่อนเบาะบ่ขาดพี่น้องเดี๋ยวจะรีวิวอย่างชัดเจนให้พี่น้องได้เห็นครับพี่น้องราคาขายแท้เด้อพี่น้องทุกคันขายแน่นอนบ่ได้จกตาครับพี่น้องบอกเลยว่า เฮ็ดคอนเทนต์อยู่แต่ว่ารถที่เฮียอัฐรีวิวขายทุกคันอย่างรถคันนี้เดิมครับมีล้อกระทะบรรทุกนี่มากันซาซาบอกก่อนคันนี้เป็นเครื่องเบนซินครับเป็นเครื่องเบนซินติดแก๊ส แก๊สหยังเขาเอิ้น เอ็น จี วี ถอดแก๊สออกเรียบร้อยเป็นเครื่องเบนซินแต่ถอดแก๊สออกเด้อพี่น้องนี่ภายในแลนได้มีแม็กไลเนอร์อ่ามีแม็กไลเนอร์พร้อมใส่งานจังสี่เลยครับพี่น้องกับเงิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทโคตรประหยัดโคตรคุ้มรถคันนี้เดิมเลยครับนี่เคาะยังสี่หูเลยว่ารถเดิมบ่ได้เฮ็ดสีมากครับนี่คือว่าเดิมดีภายในสะอาดสะอ้านเป็นสวดเป็นทรงครับพร้อมใส่งานอ่ะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งกันเน่กับเครื่อง เบนซิน เบนซินก็จะแพงกว่าดีเซลหลายบาทอยู่ครับกะผู้ใดมักกะจังซื้อนะครับบ่มักกะเบิ่งเป็นคอนเทนต์ครับพี่น้องเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องเบิ่งมีแอร์ครับมีแอร์พร้อม กระจกกระจกเมื่อหมุนลากับพวงมาลัย power ครับพี่น้องเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับอ่ะสตาร์ทเครื่องครับพี่น้อง กับราคาประหยัดประหยัดครับอืม นี่เป็นไงครับเสียงโคตรเงียบ เครื่องเบนซินครับเติมได้แก๊สโซฮอลเก้าห้าครับเครื่องเบนซินจะเสียงเงียบประมาณนี้ครับนี่เงียบเลยพี่น้องจะบ่คือเครื่องดีเซลครับพี่น้องเอาไปใส่ครับพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่าถืออีหลีครับแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่น้องอ่ะจัดไปครับโอนให้พร้อมพี่น้องไม่ต้องห่วงซื้อรถก็มีหัดตรวจสอบให้เรียบร้อยเลขเครื่องตรงเลขกระซี่ตรงและก็มีเล่มทุกขั้นครับบ่ได้จกตาบ่ได้ตัวขายแน่นอนครับราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะมักกะโทษติดต่อด่วนเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ แปด แปด แปดตอนเดียวรถพม่าหากินกับครับ สภาพเศรษฐกิจที่เอาไปใส่ครับอ่าจบไปแล้วคันแรกเด้อพี่น้องคันที่สองรถครอบครัวครับแทนแทนแทนรถเสี่ยวีสมัยก่อนเฮียอัดกระใส่นะครับตอนสมัยเรียนหนังสือครับรถคันนี้รถปีสองห้าสี่สี่เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี รถคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี มาเป็น ซี อาร์ วี เด้อพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบอกราคาก่อน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกับ ซี อาร์ วี นะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแลนได้ขับได้แน่นอนเพราะว่าขับมาแล้วครับ เผาเผาขับดังบ่นี่ดังจักหน่อยเผาขับดังจักหน่อยเดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆคัน ไฟตามีห้อยแตกเล็กน้อยครับนี่คันนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งกะสวดทรงสีสันได้ภายในโอ้โหโคตรใหม่เลยครับเบาะขาดจักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าภายใน เจ้าของดูแลถือว่าดีเลยแหละบ่ส้มบ่ส้มเบิ่งเบาะหลังครับพี่น้องนี่เบิ่งเบาะหลังกันชัดๆรถทรงดีครับบ่ต่ำบ่ชนหนักมากครับคันนี้เปิดข้างหลังให้เบิ่งเพราะว่าคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี รถนิยมครับพิมพ์นิยมต้องเป็น ซี อาร์ วี เปิดไอ้แก๊สให้เบิ่งจักหน่อยครับนี่พี่น้อง ราคาสมัยก่อนหนึ่งล้านสองแสนบาทแต่มื้อนี้เหลือราคาแค่ สี่หมื่นเอ้ยห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง ผู้ใดรถครอบครัวเอาไปใส่ครับพี่น้องกับ ซี อาร์ วี รถยอดนิยมเป็นเครื่องเบนซินเด้อพี่น้องนี่แม็กนี่ครบเรียบร้อยครับยางเจ้าของเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมาครับเป็นยางปีสองพัน สองพันยี่สิบสามเลยครับนี่เป็นยางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วปีก่อนอ่ะปีนี้ปียี่สิบห้าแล้วปีใหม่แล้วนี่พี่น้องเป็น ซี อาร์ วี พิมพ์นิยมครับ กินน้ำมันบอกกับพ่อสมควรครับคันนี้เพราะว่าญาติเคยใส่มาแล้วแต่ว่าเพิ่นติดแก๊สมาเด้อพี่น้องแก๊สกะใส่ได้ครับใส่ได้เดี๋ยวเปิดของเครื่องให้เบิ้ง กับราคาประหยัดประหยัดครับห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง ผู้ใดอยากได้กะลองเข้ามาเบิ่งได้อยู่กาฬสินธุ์นี่ครับ เบิ่งหน้าแล้วกะอุ้ยถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องรถบ่มีต่ำบ่มีชน มีแต่ถอดฝากระโปรงครับถอดฝากระโปรงแต่ว่าโครงสร้างถือว่าโอเคครับ รุ่นนี้ ถ้าผู้ใดซีเรียสเรื่องน้ำมันจะซื้อนะครับ โคตรกินบอกกันเลยดีกว่า ซี อาร์ วี รุ่นนี้บอกเลยว่า กินน้ำมันประมาณหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็เลยติดแก๊สคนก็เลยนิยมเอาไปติดแก๊สพี่น้องเป็นรุ่นที่นิยมไปติดแก๊สเดี๋ยวจะสตาร์ทในเบิง คันนี้ ว่าวยังบ่หยันเด้พี่น้องบอกเลยว่าว่าวยังบ่หยันยังใส่ได้ขี่ได้ขับได้แต่ว่าเรื่องน้ำมันบ่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้เบิ่งครับ นี่ว่าวยังบ่หยันนะนี่ ฟังเสียงหูเลยว่าว่าวยังบ่หยันครับหาว่าวหยันนี่จะ เครื่องจะวูบเร็วครับพี่น้องอันนี้ว่าวยังบ่หยันถือว่ายังใส่ได้ครับยังใส่ได้พี่น้องยังใส่ได้นะรถครอบครัว ซี อาร์ วี ฮะพี่น้องผู้ใดอยากได้กะ ด่วนนะครับกับราคาประหยัดประหยัดแค่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับป้ายแดงตะกี้เป็นล้านเหลือห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องบ่ต้องตกใจขายจริงขายอีหลีบ่ได้จกตาครับอ่ากับเฮียอาร์เอากับรถ ซี อาร์ วี รถครอบครัวครับประหยัดประหยัดครับราคาประหยัดแต่กินน้ำมันแน่นอนครับหาถามว่ากินน้ำมันบอรุ่นนี้สุดๆครับหนึ่งในตองอูพี่น้องครับผู้ใดอยากได้กะจังซื้อเด้อพี่น้องหาบ่อยากได้กะเบิ้งเป็นคอนเทนต์ครับกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel อ่า จบไปครับหลังจากมาเบิ้งรถตอนเดียวรถครอบครัวอ่ะรถกระบะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับกับ ดี โฟร์ ดี อันนี้ก็ซื้อว่าเป็นพิมพ์นิยมของรถกระบะครับเครื่องคอมมอนเรลรถปีสองห้าสี่เจ็ดตัว E บอกราคาก่อนราคาแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเป็นส่วนเป็นทรงนะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับมีล้อแม็กครับสมัยก่อนคันนี้กะประมาณ สี่แสน กว่าแต่มือนี้เหลือแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าเป็นรถพิมพ์นิยมรถลูกค้าเอามาเทิร์นครับรถทุกคันที่หาดรีวิวคือรถเทิร์นนี่ครับเบิ้งให้รอบๆคันครับไม่อาจกับพามาเบิ้งถือว่าเดิมดีครับคันนี้ โอเคเป็นส่วนเป็นทรงครับนี่ภายในถือว่าสะอาดสะอ้านครับ กะลูกค้ากะดูแลดีประมาณนึงครับเดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้เบิ้งที่นี่พี่น้องรีวิวกันให้เห็นทุกซอกทุกมุมเดิมคือเดิมต่ำคือต่ำชนคือชนครับนี่อย่างคันนี้กะ ข้านหน้าเฮ็ดสีมาครับเฮ็ดสีมาเรียบร้อยแปลว่า มีการ บ่บ่บ่ชนหนักแต่ว่าไล่ข้านหน้าบ่บางครับนี่คันนี้ก็ถือว่าโอเคครับเป็นส่วนเป็นทรงใน รถปีสี่เจ็ดกะรถเกือบจะยี่สิบปีครับพี่น้อง ปีสี่เจ็ดปีนี้หกเจ็ดแล้วกะสภาพ กะถือว่าโอเคเลยล่ะกับเรื่องเครื่องเข้ามาเร็วสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งเนี่ยนี่เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งพี่น้องเครื่องเข้ามาเร็วรุ่นนี้จะ เป็นรุ่นแรกของโตโยต้าเลยครับนี่โตโยต้าพิมพ์นิยมเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งเด้อพี่น้อง นี่ ประมาณนี้ โอ้เครื่องกะ ประมาณนี้ common rail พี่น้องเร่งเครื่องยังน้อยเน่ เครื่อง common rail พี่น้องโอเค โอ้ยเป็นไงครับพี่น้องอ่าพอละ สตาร์ทเครื่องให้เบิ้งเรียบร้อยครับกะสวดทรงองค์เอวได้ด้วยครับพี่น้องคันนี้ถือว่าเอาไปใส่งานเอาไปขี่ใน สวนในไฮ่ในนาได้สบายสบายครับกับเครื่อง common rail ดี โฟร์ ดี คันนี้ราคากระประหยัดประหยัดพี่น้องแค่หกหมื่นเก้าพันบาทนะพี่น้องหากผู้ใดสนใจกะลองพิจารณาเบิ่งกับรถ ดี โฟร์ ดี รถปี สองห้าสี่เจ็ด ตัว E กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เรียบร้อยครับพร้อมใส่งานแต่เครื่องบ่ปานใดเด้อครับพี่น้องรุ่นนี้เครื่องบ่ปานใด common rail ทุกรุ่นตอนนี้ หาผู้ใดบ่ถนัดเครื่อง common rail แนะนำว่าอย่าซื้อเด้อพี่น้องเพราะว่าเครื่อง common rail หนึ่งมักวูบครับมักวูบต้องล้างหัวฉีดดูๆครับพี่น้องหาบ่ถนัดเพราะว่าเป็น common rail รุ่นแรกของโตโยต้าครับหัวฉีดจะมีปัญหาหลายแต่ว่าหาผู้ใดเชี่ยวชาญหรือว่ามักกะซื้อได้ครับเพราะว่าราคาประหยัดประหยัดแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่น้องกะลองพิจารณาเบิงลองตัดสินใจเบิงกับรถโตโยต้า ดี โฟร์ ดี คันนี้รถปี สี่เจ็ดเด้อพี่น้องชมสุดท้ายแล้วอ่ะฝากไว้ครับ อยากได้กะเบอร์เดิมเบอร์เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ แปด แปด แปดครับเฮียอัดรับเองขายเองแน่นอนครับอ่าเบอร์นี้เบอร์ส่วนโตของเฮียอัดเด้อครับพี่น้องอ่าฝากไว้จักหน่อยอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกคนเด้อครับฝากไว้อ้าวสุดท้ายแล้วครับ เจอของไงจักหน่อยครับรถสุดท้ายลูกค้าเพิ่งเอามาเทิร์นครับคันนี้ก็ ราคารถเครื่องหนึ่งร้อยสิบห้าแรงมาครับเป็นรถประกอบครับแต่ว่าโอ้โหเบิ่งอ่ะเบิ่งกันรอบๆกันบอกราคาก่อนครับ บอกราคาคันนี้ก่อนนะพี่น้องคันนี้คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับกับรถหกล้อครับเฉพาะ โค้งเหล็กก็น่าจะหาหมื่นแล้วครับนี่อ่ะเฉพาะโค้งเหล็กนี่เด้อพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจรถใหญ่เด้อ นี่ลองเบิ่งครับนี่รีวิวแต่ว่าคัสซี่ คัสซี่ดีเครื่องดีครับคันนี้คัสซี่ดีเครื่องดีเดี๋ยวจะรีวิวเบิ่งรอบๆคันก่อนกับรถหกล้อพี่น้องรถใหญ่โดนๆมาเถื่อครับก็เลยเอามารีวิวคันนี้หลายก็แสนจักหน่อยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาไปขนของได้ครับเอาไปขนได้ถึงสิบตันเลยมั้งครับนี่ เบิ่งคัสซี่โคตรใหญ่เลยครับคัสซี่ใหญ่คัสซี่ยาวด้วยครับพี่น้องคัสซี่บ่ผุบ่แม่งครับ ล้อกะประมาณนึงครับต้องล้อบ่บ่ดีปานใดแต่ว่าเปลี่ยนได้มีแค่ล้อเดียวล้อหน้ายางใหม่เลยครับนี่ล้อหน้าใหม่เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนี่ดูเบิ่งภายในพาเบิ่งภายใน ภายในกะโอ้โหพี่น้องนี่แหละครับรถ รถหกล้อภายในเบิ่งหลายบ่ได้ครับโอ้โห เบิ่ง เอิ้นว่าหยังดีล่ะ สมัยสงครามโลกเดี๋ยววันนี้ <laughs> รถปีไหนนี่ รถปีซีซีครับพี่น้องอู้รถปีซีซีเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเบิ่งอู้อยากเห็นตรงนี้ครับ พี่น้องหาผู้ใดอ่าบ่มั่นใจก็มาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับแจ็คจะอธิบายว่าจังไดครับโอ้ โหธรรมชาติวันนี้ธรรมชาติสร้างสรรค์วะพี่น้อง รถหากินอ่ะรถหากินเนาะโอ้กะจังไหนกะ ผู้ใดมากกะยังซื้อนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องอ่ะสตาร์ทเครื่องครับกะราคาแสนเอ็ดครับโอ้ก็ถือว่า เอาไปทำมาหากินทะเบียนต่อให้เรียบร้อยครับนี่ทะเบียนต่อให้โอนให้เรียบร้อย นี่ เครื่องเป็นยังไง โอเคปะโอเค <laughs> เครื่องโอเคครับพี่น้องนี่ โอ้ คุ้มอ่ะพี่น้องฮะผู้ใด เอาไปขนของเนาะขนของเก่าก็ได้มั้งนี่ ขนของเก่าขนมันสำปะหลังขนอ้อยยังได้เลยครับราคาแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทขนสองเที่ยวก็ได้ทุนขึ้นเหรอครับเพราะว่าอย่างคอกกะอู้ยแค่เฮ็ดที่อาจไปต่อคอกหน่อยๆนึงกะสองหมื่นกว่าบาทแต่ว่าคอกรุ่นนี้น่าจะมี ห้าหกหมื่นเหรอครับคอกเหล็กเหล็กเหล็กแป๊บได้ครับพี่น้องอยากให้เบิ้งเหล็กแป๊บ เฉพาะคอกกันน่าจะคุ้มหรือมั้งครับนี่ แล้วพื้นเป็นเหล็กพร้อมครับโมเมนต์พื้นไม้พื้นเหล็ก โอ้โหเพิ่นแต่งมาดีครับกระบะเพิ่นแต่งมาดีอีหลีนี่แต่ว่าสภาพกะเป็นไปตามนี่ยังจังสี่กะธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับจังสี่ ธรรมชาติสร้างสรรค์เฮ็ดเองบ่ได้ครับต้องเจอธรรมชาติสร้างสรรค์เท่านั้นกะฝากไว้ครับกับรถหกล้อรถทำมาหากินครับสร้างงานสร้างอาชีพดีครับก็ราคาเบาๆแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องฮะพี่น้องผู้ใดกำลังหารถขนของหนักๆขนของกะถือว่าคุ้มเด้อพี่น้องฝากไว้ผู้ใดอยากได้กะอยากให้เขามาเบิ่งรถเด้อคันนี้ว่าเพราะว่ามัน เป็นอีหยังที่บรรยายบ่ค่อยถูกปานใดครับกะถือว่ากะใกล้เคียงเนี่ยกะใกล้เคียงสุดแล้วฝากไว้กับรถหกล้อ เขาเอิ้นรุ่นไหนนะ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงมากครับอ่าฝากไว้ครับผู้ใดอยากได้กะลองเขามาเบิงเขามาชมหรือว่าติดต่อด่วนๆกะเบอร์เดิมเบอร์เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ แปด แปด แปดเด้อพี่น้องอ่าฝากไว้กับกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel เฮียอัฐกะ หามีรถ อ่าตำแสนหรือว่ารถถือๆกะจะเข้ามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่ารถหลายแสนขายได้ครับนี่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ เกือบจะคันละเกือบห้าสิบคันเด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากได้รถ อ่าสภาพดีๆสภาพใหม่ๆกะลองเข้ามาเบิ่งได้กาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกสาขาครับทั้งเจ็ดสาขาเด้อพี่น้องมื้อนี้กะฝากไว้กับรถสี่คันนี้ครับอยากได้คันใดก็โทรติดต่อด่วนๆกับเฮียอัฐช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel จังใดกะ หามีรถถือรถงามจังใดจะฟ้าวมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้กะจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ